ที่เดิมกลับไป ครับ เดี๋ยวพูดทีเลยมา เดี๋ยวบัง ฝั่งนี้เลย ใช่ ครับนะพร้อมนะครับ ครับก็ วันนี้จากพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยสอบสวน พยานที่เกี่ยวข้องนะครับนะก็ทำให้พบว่า มีบุคคลภายนอกเนี่ยเดิมเนี่ยมีพลเรือนมีบุคคลภายนอกเนี่ย10 คนในที่เกิดเหตุก็เพิ่มมาอีก17 คนนะครับรวมแล้วเป็นบุคคลภายนอกอีก27 คนนะฮะแล้วตำรวจเนี่ยเพิ่มมาอีก2 คนนะตำรวจเดิม26ก็เป็น28นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้การสอบปากคำนะฮะก็จะต้องดำเนินการต่อในวันพรุ่งนี้นะครับที่เหลืออีกบางส่วนนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการ เปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับนะที่ผมเรียนไปว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอยู่ระหว่างการถอดนะครับนะเพราะฉะนั้นจะใช้เวลาประมาณ วันพฤหัสก็น่าจะ ดูจากเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับนะวันพฤหัสนะเพราะฉะนั้น วันนี้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับนะก็โชคดีที่ เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเก็บออกมาจากจุดที่เอาไปทิ้งนะครับ นะเพราะฉะนั้นในส่วนสำนวนคดีนะครับนะในเรื่องการจะมัดตัวกำนันการจะ มัดตัวดำเนินคดีกำนันไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีอะไรน่าหนักใจนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ต้องทำต่อคือการไล่ความเชื่อมโยงทั้งหมดไปถึงธุรกิจของกำนันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับเหมาก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นจากประเด็นที่มีการบอกว่ามีการทำออนไลน์นะฮะต่างๆเดี๋ยวก็จะไล่แกะทั้งหมดนะครับนะเพื่อหาความจริงมาให้ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าความผิดมูลฐานนะครับก็จะดำเนินการ ใช้มาตรการยึดทรัพย์มาตรการตรวจสอบภาษีนะความผิดฐานเลี่ยงภาษีอากรแล้วก็ยึดทรัพย์นะร่วมกับสำนักงาน ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับครับผม
ท่านครับตำรวจมันมีมากกว่า
นะ
28 คนนะครับถ้าเกิดการตรวจสอบแล้ว
ตอนนี้พบ28 คนอยู่เดี๋ยวขอไล่นิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้น อย่างนี้นะครับ ประเด็นที่ กำลังถามว่าเราจะแจ้งข้อกล่าวหาใครบ้างนะครับนะเดี๋ยวหนึ่งวันที่เราสอบปากคำพยานให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดกลุ่มปิ้งกลุ่มนะครับแล้วก็รอในส่วนของการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับนะ เมื่อเซิร์ฟเวอร์ออกมานะครับกับการสอบปากคำพยานทั้งหมดนะความจริงก็จะประจักษ์ชัดนะครับนะว่าใครทำอะไรบ้างนะฮะวันนี้ตำรวจที่อยู่ที่เกิดเหตุทั้งหมดก็ยังให้การที่ไม่เป็นความจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะสอบหาความจริงเองนะจากชุดพนักงานสอบสวนของกองปราบปราม แล้วก็ที่ร่วมกันกับตำรวจภูธรภาค 7นะครับครับผม
สำหรับพลเรือนนะครับวันนี้จะมีอีกไหมฮะนอกจาก10
นะ
คนที่มาวันนี้แล้วครับผม
เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าจะมีอีกไหมนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะมีอีกนะครับ
มีพลเรือน
ท่านคะวันนี้เห็นว่ามีการสอบเลขาของอบจด้วยอะค่ะเบื้องต้นผลการสอบเป็นไงบ้างคะเน้นประเด็นไหนอะคะ
สอบไหมวันนี้สอบ ก็รับในข้อเท็จจริงนะครับนะว่ามาร่วมงานนะครับนะ
แต่ดูสอบค่อนข้างนานมองไปถึงการสอบความเชื่อมโยงในเรื่องของประเด็นการโครงการก่อสร้าง
ครับ ก็แน่คือแน่นอนฮะต้องสอบความเชื่อมโยงนะครับนะ
ท่านเลขาอบจมาคนเดียวท่านนายกอบจไม่ได้มาใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้มา
ท่านอย่างนี้จะเกี่ยวโยงไปถึงการเรียกสอบทางอบจเลยไหมคะท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์
ยังเดี๋ยว อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะขอดูเอกสารคู่ขนานกันนะฮะวันนี้ในส่วนเอกสารก็จะประสานกับทางสตงมาร่วมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น มีสตงมีกรมบัญชีกลางนะครับวันนี้ก็จะไล่เรียงทั้งหมดนะก็ถึงใครก็ต้องสอบหมดนะครับวันนี้จะไม่เกรงใจใครนะครับนะก็จะทำความจริงให้ปรากฏนะครับนะเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ ให้ความเป็นห่วงมาแล้วนะฮะว่า เน้นการปราบปรามผู้มีอิทธิพลทุกพื้นที่นะครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยธาดาก็โทรมานะครับนะก็เดี๋ยวจะทำร่วมกันนะครับนะครับผม
แท้จริงแล้วเนี่ยท่านตัดสินใจพลีชีพตัวเองหรือว่ามีประเด็นอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
คืออย่างนี้นะครับจากการตรวจที่เกิดเหตุนะของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับนะแล้วก็จากการตรวจที่เกิดเหตุของหมอนิติเวชนะครับก็เดี๋ยวแล้วก็เก็บขม่าวดินปืนต่างๆนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะก็จะสรุปว่าการตายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับนะวันนี้เห็นจากที่เกิดเหตุก็คือเป็นการยิงตัวตาย ใช่ไหมครับนะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังไล่กล้องทั้งหมดนะเพื่อจะให้เห็นว่า ในที่เกิดเหตุนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะท่าทางการตายเนี่ยเป็นการตายยังไงนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้กำลังตรวจสอบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเพื่อจะให้ไม่มีประเด็น สิ้นสงสัยนะครับนะฮะ
ไทม์ไลน์เวลาการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มครับเสียชีวิตตั้งกี่โมงครับมันจะเจอ
คืออย่างนี้ ผู้กับเขาปีนเข้าบ้านไปประมาณตี 4 กว่านะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังไล่กล้องวงจรปิดทั้งหมดนะว่าเสียงปืนดังกี่โมงนะครับก็จะทราบเวลาตายขณะนั้น
และการตรวจสอบของหมอครับว่าเสียชีวิตไปแล้วกี่ชั่วโมงครับผม
หมอท่านบอกว่าประมาณ 6 ถึง 8นะครับประมาณ 6 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะก็จะได้รายละเอียดทั้งหมดนะครับนะการจำลองที่เกิดเหตุจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับนะก็ถึงจะบอกได้ว่า เวลาตายเท่าไหร่ตายโดยการ ยิงยังไงนะครับนะ
เวลานี้ได้คุยกับญาติเขาบ้างยังครับ
ยังเลยครับยังเลยนะ
มันมีประเด็นเรื่องโทรศัพท์มือถือค่ะโทรศัพท์มือถือตกลงแล้วท่านมีกี่เครื่องแล้วมีเครื่องที่หายไปหลังจากเสียชีวิตอันนี้ข้อเท็จจริงพอทราบไหม
ยังผมไม่ทราบเดี๋ยวกำลังไล่ทั้งหมดอยู่นะก็สั่งชุดสืบสวนแล้ว
เห็นว่าล่าสุด มีการพบสัญญาณที่แบบแถวบางนาอะไรแบบเนี้ยครับท่าน
ฮะ
สัญญาณการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้กำกับเบิ้มที่บางนา มีกระแสข่าวบาง
เดี๋ยวผมกำลังไล่อยู่นะครับนะเดี๋ยวกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้นะครับนะแต่ว่าวันนี้ข้อเท็จจริงมีเพียงที่เห็นก่อนนะแต่ข้อเท็จจริงที่รายละเอียดการไล่กล้องย้อนหลังไปนะครับการตรวจสอบโทรศัพท์ต่างๆเดี๋ยวจะ
ที่รายงาน
วันนี้สั่งชุดสืบสวนทั้งหมดแล้วนะครับนะในส่วนประเด็นนี้นะครับเพื่อจะให้สิ้นสงสัยนะครับ
ที่ผ่านมาผู้กำกับเบิ้มมีความเครียดอะไรเป็นพิเศษ
ก็ เท่าที่เห็นก็มีความเครียดนะครับนะแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเครียดขนาดไหนนะครับนะก็ตำรวจก็เครียดทุกคนนะครับที่ถูกดำเนินคดีนะครับนะก็จะเห็นว่าก็เครียดทุกคนนะครับนะแต่ว่าประเด็น ในเรื่องการตายเนี่ยวันนี้ที่พบก็คือการยิงตัวตายแต่ว่าประเด็นที่มีคำถามเพิ่มมาหลายคำถามนะครับว่ายิงจริงไหมอะไรไปต่างๆเดี๋ยวผมส่วนนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับนะ จากการใช้การพิสูจน์คือการใช้นิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ท่านคะอย่างนี้กลุ่มตำรวจที่เหลือที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็ดีอะไรต่างๆเฝ้าระวังยังไงคะเผื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าซ้ำรอยแบบนี้
วันนี้ก็กำชับผู้บัญชาไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผู้บัญชาผู้การทางหลวงผู้การจังหวัดนครปฐมหรือรักษาการผู้การก็ต้องไปดูลูกน้องตัวเองนะครับนะถ้าคนไหนมีอาการเครียดนะก็ต้องเอาเข้าบำบัดนะโรงพยาบาลตำรวจนะครับหรือโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับอันนี้เรามีมาตรการอยู่แล้วนะครับแต่ก็บอกผู้การไปแล้วนะครับบอกผู้บัญชาต้นสังกัดเขาไปแล้วนะครับ นะ
ท่านครับในเรื่องที่เกิดขึ้นมีตำรวจเสียชีวิตทั้งสองคนท่านได้มีบูรณาการตรวจค้นอะไรที่นี่อีกไหมครับพรุ่งนี้อะไรเงี้ยฮะ
การตรวจค้นนั้นมีแน่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะครับนะในการกำหนดจุดพิกัดต่างๆนะครับ
เป็นเป้าหมายประเภทไหนครับท่านครับเป็น
ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ก่อนไงนะต้องให้เวลาผมทำงานหน่อยนะ
เวลานี้ท่านจะลงติดตามเหตุการณ์ทุกวันไหมครับ
นะครับ ทุกวันทุกวันผมต้องดูทุกวันนะครับดูทั้งในกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดนี่แหละนะครับนะเรื่องการค้นหาพยานหลักฐานจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับนะแต่ก็มีลูกน้องทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำอยู่แล้วนะครับนะเรื่องนี้จะพยายามทำให้เร็วและรอบคอบแล้วก็ความจริงกระจ่างชัดนะครับ
ท่านค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมผู้ป้านผู้กำกับเบิ้มท่านได้เข้าไปดูด้วยตัวเองไหมคะในบ้าน
ผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยผมสั่งห้ามเข้าไปนะครับนะเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยต้องกันไว้ทั้งหมด คนเข้าไปได้ต้องเป็นนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็เละเทะไปหมดนะครับไม่มีใครได้เข้าไปหรอกครับในที่เกิดเหตุนะครับนะ
ท่านคะขออนุญาตเรียนถามค่ะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีกระแสในโลกออนไลน์ ผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งโทรไปถามกับผู้กำกับรายหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เข้าร่วมงานวันนั้นด้วย แล้วก็มีการขู่
ไม่รู้เลย
ที่ผู้กำกับในกรุงเทพอะค่ะ พญาไท
อ๋อคุยกับใคร
ค่ะ กับนักข่าวเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะก็สอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการพูดขู่จะยิงมาแบบนี้ค่ะ
ก็ ถ้าเป็นการข่มขู่นะนักข่าวคนนั้นก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีนะก็มาแจ้งที่ผมเนี่ยแหละนะครับนะวันนี้ก็ต้องเรียนตรงว่าตำรวจทั้งหมดยังไม่ได้ให้การนะหมายว่าสอบปากคำแต่ยังให้การไม่เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องการหาความเป็นจริงก็เป็นหน้าที่ของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับนะโดยผมกำกับนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวความจริงก็จะออกมาทั้งหมดนะใครโกหกเดี๋ยวก็จะรู้นะครับวันนี้เราง่ายๆเราสอบในฐานะเป็นพยาน เมื่อท่านให้การเท็จนะข้อแรกก็ต้องท่านโดนอยู่แล้วในเรื่องของการให้การเท็จนะต่อพนักงานสอบสวนนะครับนะส่วนความผิดอื่นก็ต้องไล่เรียงกันต่อนะครับ
แสดงว่าหลังจากนี้น่าจะมีหมายจับเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอนมีหมายจับแน่
ทั้งพลเรือนและตำรวจไหมครับ
ครับครับก็เดี๋ยว
ประมาณกี่รายครับท่านครับ
ยังตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องดูตามพยานหลักฐาน
แต่มีแน่ใช่ไหมครับ
แต่มีแน่นอนนะครับนะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
พอบอกได้ไหมครับข้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างครับท่าน
บอกไม่ได้ตอนนี้มันเป็นการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะ
เบื้องต้น
เดี๋ยวให้เวลาทำงานก่อน
นะครับเบื้องต้นระดับใหญ่สุดของในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยคือมีคนที่มาเกี่ยวข้องอยู่ระดับไหนบ้างครับตอนนี้ที่ใหญ่สุดจากแนวทางการสืบสวนเนี่ย
ก็มีแค่นี้แหละมีแค่ผู้กำกับในที่เกิดเหตุนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นนะครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับมันก็จะจบอยู่แค่นี้นะครับนะก็เฉพาะในที่เกิดเหตุนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่เราไล่อยู่ก็คือหนึ่ง ทุกประเด็นนะครับที่สังคมตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ต่างๆนะก็เดี๋ยวจะไล่ไปให้หมดนะครับนะครับผม
วันนั้นก็แสดงว่าการที่ย้ายผู้การกับผู้กำกับออกจากพื้นที่ไปก่อนคือหมายความว่าให้ไปรักษาไปช่วยดำเนินการคดีให้คล่องตัวขึ้นใช่ไหมครับ
ก็ คืออย่างนี้ท่านผู้บัญชาการก็มองว่าเหตุที่เกิดก็คือความหย่อนยานของผู้การผู้กำกับนะก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ การหย่อนยานนะครับของผู้การผู้กำกับที่ปล่อยให้มีกลุ่มมาเฟียกลุ่มผู้มีอิทธิพล มีกลุ่มแก๊งนะครับมีซุ้มต่างๆนะครับนะ คือถึงขนาดที่ไป ให้ตำรวจซื้อปืนมาใช้ได้นะครับนะก็ไปดูแลเขาไปรับใช้เขานะครับ นะคือก็ต้องเรียนตรงว่า คือในส่วนของกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะก็ไม่ใช่เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆนะครับนะ ปืนยังไม่มีเลยปืนยังต้องไปฟาร์มตำรวจซื้อเลยนะแต่ตำรวจเนี่ยไปรับใช้เขาเองนะครับนะเพราะฉะนั้น มันไม่มีหรอกครับผู้มีอิทธิพลนะครับนะเพราะว่าปืนยังต้องไปฝากตำรวจซื้อเลยนะครับนะถ้าเราไม่ทำตัวไปเป็นไม้ค้ำยันให้เขาเนี่ยนะครับนะมันก็ไม่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นหรอกนะครับนะก็เดี๋ยวก็ไล่เรียงทั้งหมดนะครับนะครับผมนะโอเคนะ โอเค
ถ่ายเสร็จแล้วนะ